สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาดูแนวธรรมชาตินะครับ
อันนี้คือต้นอะไรครับเนี่ย
นี้ต้นมะแว้ง ต้นมะแว้ง
ปึ๊บอันนี้ใช้เวลากี่วันน่ะ
อันนี้ใช้เวลา50วันขึ้นพันล้าน แล้วมาดูกัน
โหขนาดนั้นเลย
เรามาดูกัน ต้นมะแว้งนี่จะ ผลจะเหมือนมะเขือพวง คือมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะครับต้นมะแว้ง นี่ดอกมันนะ
ปึ๊บ ดอก
พอผลแก่จะเป็นสีแดง สีแดงนะ
โอ้โหแดงฉ่ำ
ดูลำต้นลำต้นจะเป็นหนาม มีมดแดงอีกต่างหาก
โหมีหนามด้วย โอเคโอ้โหมดแดงวิ่ง
อันนี้ประโยชน์เนี่ยใช้ เป็นยาแก้ไอสมัยโบราณนะ ส่วนรากนี่จะมาแก้พยาธิได้ ขยายพันธุ์โดยเมล็ดเนี่ยฮะเมล็ดสีแดงขยายพันธุ์
อันนี้คือต้นอะไรครับเอ่ย
อันนี้ต้นผักบุ้งถ้าภาษาราชการเขาเรียก ผักทอดย่อ
อุ้ย ใช้เวลากี่วันนะครับ
อันนี้40วันถึงจะขึ้นพันล้านนะฮะ
โอ้40 วัน
อันนี้ดู
โคตรนาน ปึ๊บโอเค
เอาไว้กินอย่างเดียวอันนี้ต้นก็ยอดเอาไว้กิน
ปึ๊บ
อันนี้มีสรรพคุณมาก มากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกกันนี่ครับดอกผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งนี่ขยายพันธุ์โดยเม็ด
ดอกสวยดีเว้ย
ถ้าไม่เม็ดก็ลำต้นเนี่ยครับมันจะออกราก การขยายพันธุ์มีสองอย่างครับเม็ดกับต้น มันจะมีราก
โอเคครับอันนี้คือก็ต้นอัญชันสินะครับใช่ต้นไม้ที่มันทำลายสถิติใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่อันนี้30วันขึ้นพันล้านอันนี้วันนี้ยอดมากเลย
โอ้โห
อันนี้ดอกอัญชันเราจะมาดูดอกกันก่อน ดอกจะสีเป็นน้ำเงินนะฮะอันนี้ประโยชน์ของมันนี่ไว้ทำยาสระผมได้ ทำสีใส่อาหารได้นะครับ
นี่ทำน้ำได้ป่ะเนี่ยทำน้ำได้เนี่ย
อันนี้ทำน้ำดื่มได้นี่ไอ้ดอกมันเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะฮะอันนี้เราอธิบายไม่ถูก
อุ้ย
อันนี้ตรงนี้มันมีสองสีเลยจะให้ดูนี่สีน้ำเงิน
อันนี้เสียเงินอันนี้ม่วงใช่ป่ะเนี่ย
แล้วก็สีม่วง
ปึ๊บม่วงอ่อนๆนะครับ
อันนี้ขยายพันธุ์โดยเม็ด นะฮะ
เม็ดโคตรยาว
วันนี้เราก็เสนอแค่นี้ฮะเดี๋ยวติดต่อติดคลิปหน้า
ฝากกดติดตามด้วย
เรา ฝากกดติดตามด้วยเราจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ